จุดแรกที่เราเห็นก็คือบ้านหลังนี้โชคดีที่คุณจะต่อเติมตรงนี้ ถ้าคุณไม่ต่อเติมตรงนี้โจทย์ยากเลยก็คือทางขึ้นมาเนี่ยเราดูดีว่ามันชันแบบเหมือนเราขึ้นภูเขาเลยอะนึกออกปะมันสูงชันเกินไปเพราะฉะนั้นกระแสน้ำหรือกระแสทรัพย์ มันยากที่จะเข้าไป เก็บข้างบนได้ เพราะฉะนั้นเอาจุดนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเสริมข้างล่างให้เป็นตัวเก็บทรัพย์ก่อน ประตูบานนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนนะคะให้ตรงนี้ปิดเป็นบานทึบและเอาประตูเนี้ยอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแก้บันไดได้แล้วเพราะบันไดตอนนี้ชี้ไปทางหน้าบ้านบันไดชี้ไปหน้าบ้านเมื่อไหร่การเงินมีปัญหาแน่นอนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวจะปิดเป็นบานทึบและเอาประตูบานเนี้ยอยู่ฝั่งนี้แทนนะคะแล้วก็ ผลักเข้า ล็อกไม่ให้ผลักออกแล้วก็มีเนินหลังเต่าแบบนี้เหมือนเดิมเพราะว่าพนักงานขึ้นลงถูกไหมผลักเข้าส่วนตรงนี้นะคะเราจะเริ่มจากตรงไหนอะเมื่อกี้คุยกันตรงนี้ใช่ปะหรือตรงนี้ มุมนี้ ส่วนตรงนี้เราจะบิวเป็นออฟฟิศนะคะเป็นประตูบาน ผลักเข้า2บานนะเลือกเอาจะเอา2บานบานละ89ลองดูว่าพอไหมพื้นที่2บานผลักเข้าสูง2เมตร10เซนขึ้นไปนะหรือ1บานผลักเข้าบานละ107หรือ120เลือกเอา